เอาละ วันนี้สิ่งที่เรารอคอยมานาน ก็ได้ รับแล้ว นี่ เราจะมา unbox กล่องให้ดูจริงๆผมก็ไม่เชิง unbox หรอก เพราะแม่ง สั่งซื้อกับร้านแล้วร้านแม่ง แกะไปละรอบหนึ่งติดติ๊กเกอร์ให้ ก็เลยอันนี้เป็น unbox ปลอมๆแต่แม่งก็เป็น unbox ของกูนี่แหละ แม่งไม่มี คัตเตอร์ตัดอีก กูจะเปิดยังไงวะเนี่ย นี่ แม่งเอ้ยเปิดยาก ชวาบ อันนี้ถ่ายไว้แบบ อันนี้มีกั๊ก เพราะ กั๊กไม่เป็น กล้องแม่งถือคนเดียวอีกไม่ชัดอีกครับ นี่แน่ อันนี้ร้าน GameShop เขา เชี่ยต้องบอกว่า ร้าน ขายเครื่องเกมแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีชื่อด้วยร้านขายเครื่องเกมมีชื่อแห่งหนึ่งในกรุงเทพเขาแพ็คมาให้ ส่งมา เยสเปิดดูกัน เชี่ยเห็นชื่อร้านเต็มๆเลยทีเดียว นี่ กูนึกว่ามันเต็มซะอีกมีแค่นี้วะ นี่ นี่คือ PS Vita Miku Bundle ของผม ซึ่งเสียเงินมหาศาลมาก กล้องมันก็กาก กูถ่ายทำไมวะเนี่ย คิดแล้วแกะยังไงเนี่ย โอเค ใช้มือเดียวนี่มันเป็นอะไรที่แบบ ยากมากในการ จะแกะแพ็คอะไรสักอย่าง นี่เต็มๆครับ จัดไป แบบ Wi-Fi ครับเพราะว่าเอา 3G มาใช้เมืองไทยก็เท่านั้น ไม่มีให้ใช้หรอก ดูกัน รอบๆ ขนาดกำลังแบบเหมาะมือมาก เปิดดู ทางที่แม่งก็ไม่ใช่คนแรกที่เปิดดู เพราะแม่งร้านเปิดไปแล้วรอบหนึ่ง ตึ๊บ มีแผ่นเกม แล้วก็ สติ๊กเกอร์ อันนี้เป็นสำหรับแปะ หน้าเครื่อง ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเขาแปะไปให้แล้วแต่ว่า มัน มีรอยอันนี้อะไรเนี่ย AR card AR card ป่ะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง เขาว่าแปะให้แล้วมันมีรอยเขาก็เลย เอาอันสำรองมาให้อีกอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าอันสำรองเนี่ยเสกมาจากไหน ผมก็ไม่สามารถจะคาดเดาได้ เปิดดูกล่องนะครับกล่องแม่ง กล่องเมมซึ่งแม่งไม่มีแล้วอ้าวเชี่ยเมมกูหายไปไหนอยู่ในเครื่องแล้วหรือเปล่า สงสัยสำรองนี้คงจะยังมีใครสักคนหนึ่งดวงซวยไม่ก็ของคนในร้านเนี่ย เพราะมันทำของผมแม่งเปื้อน เขาเลยแม่งแถมมาให้อีกอันหนึ่ง ไอ้ยะ นี่คือ PS Vita ของเรา นี่ สีขาวสดใส นี่ ไม่รู้ว่าชาร์จมาให้หรือยัง มีคู่มือ ภาษาญี่ปุ่นที่ไม่อ่านไม่ออกหรอกปล่อยไป เดี๋ยวค่อยอ่าน ใบรับประกันสินค้า ใบรับประกันสินค้า ซึ่งไม่อ่านไม่ออกเหมือนเดิม มีสายต่อ กับ สายต่อกับอะไรวะ ทีวีโอ้ไฮโซ สายชาร์จมีแท่นชาร์จ หมดละ ส่วนนี้คือวีต้ามิกุ ซึ่งแม่งแปะ จอให้กูไม่ดี เป็นรอยนิดนึง ส่วนที่เหลือก็ โอเคได้รอยทำไงกับแม่งดีเนี่ย ดูเป็นรอยนิดหนึ่ง ชี้เอ้ย มาจากไหนวะ มาบดบัง ความเทพของมิกุ ตอนนี้มี ส่วนตัวเกมมันเมมมันอยู่ไหนเนี่ย เมม อาจารย์ ซึ่งตัวเกมนี้ก็ยังไม่ได้เปิด แผ่นยังไม่ได้เปิดเลย สงสัยต้อง ดูอีกทีหนึ่ง เปิดเครื่องได้ไหมเนี่ยกูต้องชาร์จกี่ชั่วโมงให้ปุ่มกดเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย ปุ่มกด